ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา KWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Line Ranger นะครับผมก็จะมาพัฒนา Ranger หนึ่งนะครับผมให้เป็นร่าง Hyper กันดีกว่านะครับผมมานะครับผมก็หลังจากที่ผมได้คลิปมานานเลยนะครับว่า Ranger ขับไปในคลิปของผมนะครับผมจะพัฒนา Ranger ไหนเป็นร่าง Hyper ดีนะครับผมหลังจากที่ผมใช้เวลาในการคลิปมาพอสมควรเลยนะ ในส่วนนี้นะครับผมแล้วก็ในตอนนี้นะครับผมก็สามารถคลิกได้แล้วนะครับว่า จะพัฒนา Ranger ไหนนะครับผมให้เป็นร่าง Hyper ดีนะครับผมก็ตอนแรกนะครับผมดู Ranger นะครับแซลลี่ดาวิซี่นะครับผมนี่แซลลี่ดาวิซี่เจกากรนะครับให้เป็นร่าง Hyper นะครับผมแล้วก็อย่าดูอีก Ranger หนึ่งนะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นั่นก็คือ Ranger ของ Ranger เจสสิก้านั่นเองนะครับผมที่ผมดูไว้สอน Ranger นะที่อาจจะพัฒนาสอน Ranger นี้นะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นั่นเองนะเจสสิก้านี่ครับผมเดี๋ยวให้ดู อยู่ไหนนะเจสสิก้าเนี่ยนะครับเจสสิก้านี้นั่นเองนะครับ เจสสิก้า KP แหบปัญญานะ ที่ผมดูไว้สอน Ranger นี้นะครับผมก็คือมันเลือกยากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Ranger แซลลี่ดาวิซี่มันก็ดีนะครับผมในแบบของมันเองนะในส่วนของ Ranger แซลลี่ดาวิซี่นะครับผมก็มี skill ที่มีการฟื้นฟูนะครับผมพลังชีวิตด้วยเห็นไหมครับ 40% นะครับแล้วก็สามารถ Ranger KP ก็มีเพิ่มพลังชีวิต 330% นะในส่วนนี้นะผมคือมันก็ดีกับคนละแบบนะครับแถม Ranger แซลลี่ดาวิซี่สามารถขโมย Ranger ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะส่วน Ranger เจสสิก้าเรานะครับผมถ้าเราอัพไปล่า Hyper ก็เดี๋ยวได้ความสามารถนี้เข้ามาขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสร้างกองทัพได้น้อยลงนั่นเองนะครับผมนะครับซึ่งมันดีกับคนละแบบนะในส่วนนี้ผมก็ลังเลอยู่นะครับระหว่างการพัฒนา Ranger แซลลี่ดาวิซี่ให้เป็นร่าง Hyper ดีหรือว่า Ranger เจสสิก้านะครับผมให้เป็นร่าง Hyper ดีนะครับผมแล้วก็ผลสรุปออกมาเรียบร้อยนะครับว่าในคลิปนี้นะครับผมจะพัฒนา Ranger นะครับแซลลี่ เจสสิก้า เจสสิก้าแซลลี่นะครับผมเจสสิก้านะครับผมให้เป็น Ranger Hyper นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เราจะเข้ามาทำการพัฒนา Ranger เจสสิก้านะครับผม KP แหบปัญญาอาคีน่านะครับให้เป็นร่าง Hyper นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ นะครับผมเราคิดมาแล้วนะครับว่า น่าจะดีนะครับผมในการที่เราจะพัฒนา Ranger นะครับผมในส่วนของ Ranger เจสสิก้า KP แหบปัญญานะครับสาเหตุที่ผมจะพัฒนา Ranger นี้นะผมเป็นร่าง Hyper ก่อนที่จะพัฒนา Ranger แซลลี่นะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นะครับส่วนหนึ่งนะครับผมมาจากการที่ ผมก็ลังเลนะผมในกองที่จะมาพัฒนา Ranger แซลลี่ฮุบฟุสปาใช่ไหมครับแล้วก็เจสสิก้าเนาะในส่วนนะที่เราขับคลิปนั้นไปนะครับว่าจะพัฒนา Ranger ไหนเป็นร่าง Hyper ก่อนดีนะครับผมสรุปว่าตอนนั้นผมจะพัฒนา Ranger แซลลี่นะผมเป็นร่าง Hyper ก่อนนะครับแต่พอมาในคลิปนี้นะครับผมเรามีผลสรุปว่าจะพัฒนา Ranger เจสสิก้านะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นะครับผมแล้วก็ Ranger ขับไปที่จะพัฒนาให้เป็นร่าง Hyper ต่อจาก Ranger เจสสิก้านะครับผมคาดผมไม่มีการสุ่มกาชาก็ Ranger ใหม่เข้ามาหรือไม่มีการสุ่มกาชาก็รับ Ranger ที่ดีกว่านี้เข้ามานะครับผมก็จะพัฒนา Ranger แซลลี่ดาวิซี่นะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นั่นเองนะตามผลสรุปนี้เลยนะครับผมนะครับก็สำหรับวัตถุดิบนะครับผมในการพัฒนา Ranger เจสสิก้านะครับผมให้เป็นร่าง Hyper นะครับมาดูกันเลยนะครับก็จะใช้ Ranger อลินะครับผม4ตัวนะครับแล้วก็จะใช้ ลิอานะครับ4นะครับแล้วก็จะใช้บอสในการพัฒนา5เลยนะ นะครับก็ สำหรับตอนนี้นะผมอลิเราขาดอยู่แค่1เนาะเดี๋ยวเราจะเข้ามาเล่นสเกจูกิกันดีกว่าผมมาตามล่าหาอลิก่อนละกัน นะครับผมในตอนนี้นะครับผมเราจะเข้ามาเล่นเพื่อตามล่าหาอลิกันดีกว่านะ นะครับไหนๆอลิเราขาดแค่ตัวเดียวเองนะครับผมแล้วก็เข้ามาเล่นกันนะครับในส่วนนี้นะครับ ปุ๊บมาดูกันเลยนะครับว่าจะ drop ได้อลิหรือเปล่านะผมก็จะเอาอลิสัก2ตัวแล้วกันนะครับจุดประสงค์ที่ผมตัดสินใจว่าจะเอาอลิ2ตัวนะครับก็เพราะว่า1เลยนะครับคือถ้าผมเอาอลิแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับมันจะแบบว่าอลิเราจะหายไปเลยนะในส่วนในการถ้าเราอลิ2ตัวอย่างน้อยนะครับผมเราก็ยังมีอลิเหลือให้เราสามารถเก็บได้อยู่นะครับ นะครับ เอามายัดใส่ได้นะครับผมเราก็เลยจะเก็บอลิไว้ก่อนนะครับ เนี่ยผมอันนี้ผมก็ ไม่ไหวแน่เลยนะครับเจอแบบนี้นะครับ ผมว่าทีมนี้ผมไม่ไหวแน่เลยนะ เจอสภาพบาลิสโจมตี damage ได้แรงขนาดนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขโมย Ranger ผมไปหมดเลย นะครับ แพ้แน่นอน <laughs> แพ้แน่นอนครับรอบนี้ <laughs> นะครับในการเก็บวัตถุดิบผมรู้แล้วครับว่าผมแพ้แน่นอนครับเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเล่นในระดับง่ายแล้วกัน เพราะว่าอลิสนะครับผมมันเล่นค่อนข้างยากเพราะว่าเขาสามารถขโมย Ranger ผมไปได้นะผมเมื่อสามารถขโมย Ranger ไปได้ก็เท่ากับว่า เราจะเสีย Ranger ไปให้กับอลิสเลยนะอลิสก็เลยจะมี Ranger เราเข้ามาด้วยแล้วก็พวกของอลิสด้วยนะครับรวมกันนะครับก็ไปสองกลุ่มเลยนะมาโจมตีป้อมเรานะครับเราก็จะแพ้ได้นะครับผมในส่วนนี้แต่นี้นะครับผมเล่นในระดับง่ายนะครับผมก็โอกาสผ่านมีนะครับมีโอกาสผ่านแต่ว่ามาจากน้อย นะครับมีโอกาสผ่านไม่ใช่น้อยครับโอกาสผ่านเยอะนะครับผมแต่ว่าโอกาส drop ได้รับ Ranger นะครับจากสเกตจุกิที่เราเล่นนะครับผมจะน้อยนั่นเองนะนี่มาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะ drop ได้อลิสหรือเปล่านะ อยากได้อลิสมากๆเลยนะครับผมในรอบนี้นะครับ เนี่ยผมมาดูกันเลยนะจะ drop ได้อลิสหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผมไม่ได้อลิสนะครับผมไม่ได้ครับแค่ผลึกไพลินมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมราคาลิแค่2ตัวเองนะครับผมก็จะ สลับเวลาก็จุดนี้นะผมเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมไม่นานนะประมาณสัก 3-4 นาทีนะผมว่าผมน่าจะแก้ลิสแล้วนะครับรอบนี้ผ่าสเกตไวนะรอบนี้ผ่าสเกตได้ไวมากนะครับมาดูกันเลยนะครับปุ๊บอลิสจะมาหรือเปล่าครับ ยังไม่มาอีกนะครับผมโบนัสลีโอนาก็ไม่มีอลิสมาให้เลยนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมาดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับอย่างน้อยมันก็จะออกมาเลยครับเพราะว่าเราจะเล่นไปนะครับ สักพักหนึ่งนะประมาณ 3-4 นาทีอย่างที่บอกไปเนาะในสเกตจุกิตแล้วผมก็มั่นใจครับว่าผมสามารถตามล่าอลิสได้นะครับผมจากการเล่นสเกตจุกิตนี่แหละนะครับภายใน 3-4 นาทีนี้นะครับ ปุ๊บ ยังไม่มานะครับยังไม่มาไอ้โบนัสลีโอนามาผมเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเอาอีกรอบหนึ่งครับผม แต่สมมุติว่าครับผมคลิปนี้นะครับผมไม่สามารถพัฒนา Ranger อลิสนะครับผมไม่ใช่ดิไม่สามารถพัฒนา Ranger เจสสิก้าเป็นร่าง Hyper ได้นะครับผมก็จะเปลี่ยนแผนนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็จะพัฒนา Ranger แซลลี่ดาวิซี่นะครับผมให้เป็นร่าง Hyper แทน Ranger เจสสิก้าไปก่อนแล้วก็ Ranger เจสสิก้านะครับจะเป็น Ranger ขับไปนะครับในการที่ผมจะพัฒนาเป็นร่าง Hyper นะถ้าผมไม่สามารถตามเก็บอลิสได้นะครับผมในคลิปนี้ อีกรอบนึงมาดูกันเลยนะครับจะ drop หรือเปล่าครับอลิสมานะครับอลิสโจนออกมา ไม่มานะครับผมรอบนี้อลิสก็ยังไม่โผล่มาให้ผมเลยนะครับ เอาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับในระดับหน้าเช่นเดิมนะ โอกาส drop แค่อลิสมันน้อยมากๆเลยนะบอกไว้ก่อนนะว่าเขาเล่นในระดับง่ายมากโอกาส drop ก็แค่ไม่มีนะคือน้อยมากๆนะครับ ขนาดเล่นในระดับง่ายธรรมดานะครับผมโอกาสที่ผม drop แค่อลิสนะครับผมยังน้อยเลยนะครับผมเล่นไป20กว่าเกมก็จะ drop ได้รอบหนึ่งนะแต่รอบนี้ผมว่าไม่รู้จะอ่อนหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนแผนดูนะครับ นี่ผมใช้ครีมแบบเป็นครีมลีโอนาร์ดเลยนะผมว่าผมจะก็เปลี่ยนแผนแล้ว <laughs> ในคลิปนี้นะผมเราจะก็เปลี่ยนแผนแล้วล่ะครับ เปลี่ยนแผนจากการพัฒนา Ranger นะครับผมเจสสิก้าให้เป็นร่าง Hyper ก็เปลี่ยนไปแผนพัฒนา Ranger แซลลี่ดาวิซี่ให้เป็นร่าง Hyper แล้วล่ะ นะครับถ้าเราไม่อลิมาจริงๆนะเอาอีกสัก2รอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมขอเล่นในระดับปกติแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ขอเพื่อนเข้ามาช่วยด้วยแล้วกัน นะครับรอบนี้เราไม่ใช้ครีมลีโอนาร์ดนะครับ เนี่ยดูกันเลยนะครับจะ drop มาหรือเปล่าครับครับผ้าคือจบเลยนะ รอบนี้นะครับผมพลาดไม่ได้นะผมพลาดแล้วเราโดนขโมย Ranger ไปคือจบไปนะในส่วนนี้นะครับผมเราไม่ยอมแน่นอนครับผมเราก็จะปล่อย Ranger เข้าที่เราสามารถปล่อยได้ปล่อยแค่นี้พอครับ ขโมย Ranger ผมไปหมดแล้วนะครับ น่ากลัวมากๆเลยนะครับเราปล่อยมาเสิร์ฟแล้วกันนะครับกองทัพเรานะครับ ผมว่าไม่ไหวแน่เลยนะครับ นี่ค่าลิฟต์นะครับผมใกล้ buff นะครับผมเพิ่มพลังชีวิตมานะครับเลือดจากเต็มในสภาพนี้นะผมว่าหนักกว่าเก่า <laughs> ไม่ไหวครับผม Ranger ผมนี่สู้กับอลิสไม่ไหวนะอลิสนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นเจ้าแม่ความสุดยอดเลยนะครับผมในการคิวนะ คือมันสามารถขโมย Ranger ผมได้นะครับผมสู้ไม่ไหวครับ มาครับผมรอบสุดท้ายแล้วผมค่าลิฟต์ไม่ drop มานะครับก็จะเปรียบไปพัฒนา Ranger แซลลี่ดาวิซี่นะก็ขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ที่เราจะมีการเปลี่ยนแผนนะครับผมแล้วก็เวลาของเรานะครับจะไม่พอนะครับผมในการที่จะเข้ามารีวิว Ranger แซลลี่ดาวิซี่ล่า Hyper ให้ดูกันนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้ารอบนี้ไม่ได้เจสสิก้านะถ้าเจสสิก้าเราได้นะผมเราก็จะรอมาเล่นสเกตจุกอีกสักรอบหนึ่งเพื่อจะ drop ได้รับ Ranger เจสสิไม่ดีเพื่อจะมีโอกาส drop ได้รับ Ranger อาริสนะครับผมโอ้โหช่วงนี้พูดผิดไปเยอะมากนะ อ้าวได้อลิสมาครับผมได้อลิสมาเรียบร้อยนะครับ วาลิสมาแล้วครับผมมาเอาต่อเลยนะครับไหนๆเราก็ได้อลิสมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะผมอลิสเราครบแล้วนะแต่ผมอยากได้อลิสมาเผื่ออีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับเอามาช่วยนะครับรอบนี้จะ drop ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมข้าจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราอยากจะพัฒนา Ranger เจสสิก้าให้ไปล่า Hyper ให้ได้นะครับผม อย่าไม่มานะครับ มาต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะมาหรือเปล่าครับซึ่งในประจำสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม PVP อันดับหนึ่งนะครับผมขอนโลนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับพี่สุประดิษฐ์นะครับผมที่ได้ PVP อันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ได้คอนแซปต์ติดต่อกันมา 11-12 สมัยเนาะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้ นะครับ ยังไม่โผล่มาเลยนะครับผมในตัวของ Ranger อลิสนะอลิสยังไม่โผล่มาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ รอบนี้นะผมอลิสจะโผล่มาให้ผมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คือเราจะสุ่ม drop ให้ได้รับ Ranger อลิสนะครับผม นี่นะครับมันจะสุ่ม drop ออกมาก็ยากอยู่นะอลิสเรานะครับจะได้มาหรือเปล่าครับผมถ้าไม่ได้มาผม <laughs> ว่าเราจำเป็นจะต้องพัฒนา Ranger ละในส่วนของ Ranger แซลลี่ดาวิซี่นะครับผม ให้ไปล่า Hyper นะครับ
ครับซันนี่ดาวิซี่นะครับ
ครับผม นะครับรอบนี้ก็ยังไม่ drop ไม้ผมอยู่ดีนะครับผมเมื่อกี้เสียงน้องผมนะครับเสียงหล่อไหมครับ นะครับหล่อน่าดูเลยนะครับผมมาครับ มาต่อกันเลยเนาะอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับมันจะ drop ให้ผมหรือเปล่านะมาดูกันเลยนะครับมันจะ drop ได้หรือเปล่านะครับนี่เมื่อกี้เสียงน้องผมเราให้น้องผมเข้ามาแบบให้กำลังใจผมนะครับในการที่เข้ามา cast Line Ranger นะเมื่อกี้ให้น้องผมเข้ามารู้สึกอย่างไรบ้างผมเสียงหล่อไหม <laughs> นะครับ มาดูกันเลยนะครับรอบนี้จะมาหรือเปล่าครับ อาลิโจนออกมา ไม่มานะครับผมไม่มานะครับ แต่ในนะครับผมในกรณีวัตถุดิบนะครับผมในการพัฒนา Ranger เจสสิก้าเรานะครับผมก็เพียบพร้อมแล้วนะถึงแม้เราจะขาด อลิสอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเราใส่รอบนี้อลิสจะหายไปเลยนะครับผมเราก็จะยอมแลกนะครับแลกกับอลิสหายเพื่อเอา Ranger เจสสิก้าไปล่า Hyper ผมว่ามันก็คุ้มนะพอดีเดี๋ยวเราค่อยตามเก็บทีหลังง่ายนะครับผมในส่วนนี้ นะครับผมแต่ว่าก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บก็พอสมควรนะครับ รอบนี้นะครับผมจะได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มานะครับไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาพัฒนากันเลยดีกว่านะครับไหนๆอลิสก็ไม่โผล่มาให้ผมมาละนะไหนๆเราก็มีอลิสครบแล้วล่ะนะครับผมเราจะพัฒนาไปล่า Hyper กันเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากให้เวลามายืดเยื้อนะครับเวลายืดเยื้อเกินไปเดี๋ยวบางคนจะรู้สึกเบื่อใช่ไหมครับว่าเอ้ยทำไมเวลามันยื้อนานเกินไปจริงๆมันน่าเบื่อนะผมเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ รีบพัฒนา Ranger ให้เป็นร่าง Hyper ให้เร็วที่สุดนะครับ มาผมมาครับ ในส่วน Ranger เจสสิก้านะครับคุณดูคลิปนี้อยากให้ผมพัฒนา Ranger เจสสิก้าเป็นร่าง Hyper ใช่ไหมครับมาผม Ranger บอสเรานะครับปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ Ranger ขับไปนะครับผมที่เราจากต้นสายคือเป็น Ranger คาร่าด้วยไหมใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะในส่วนของ Ranger เจสสิก้าแต่ก็ใช้ Ranger คาร่าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาปลดล็อก Ranger คาร่าให้แล้วกัน นะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับ เจสสิก้าเป็น Ranger คาบไม้เนาะ8ดาวไม้นะครับ แล้วก็เป็นร่างอัลก้าด้วยนะครับ หาก่อนนะครับผมส่วนนี้นะครับมาหายากนิดนึงนะครับผมมาเจอแล้วครับผมนี่ครับ ไม่ใช่นะครับเอาไม่ใช่กดผิดนะผมช่วงนี้กดผิดบ่อยมากนะครับมาเจอแล้วนะครับอ๋อเขาไม่ใช้คาร่าหรออ๋อเป็นลิอานะครับผมไม่ใช่คาร่านะครับขออภัยครับผม ตอนนี้นะผมคาร่าเราก็จะปิดไปก่อนนะครับล็อกกุญแจไว้ก่อนผมกลัวเผลอขายแหละครับผมเคยแบบเก็บ Ranger จากสเกยจุกติมาแบบเหนื่อยมากแล้วก็เผลอขายไปนี่เสียดายมากนะใครที่เล่น Line Ranger ก็คงจะรู้นะครับว่าวัตถุดิบหายากขนาดไหนนะครับ โอเคครับผมในตอนนี้นะครับผมก็เพียบพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาพัฒนาเป็นร่าง Hyper กันได้แล้วนะครับ นี่นะครับมากันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเข้ามาไว้ในทีมก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับผมในๆเราก็จะมาพัฒนาเป็นร่าง Hyper แคร์แซลี่ดาวิซี่นะก็ขอมาแคร์ที่เลยแล้วกันนะครับ มาครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาพัฒนาเป็นร่าง Hyper กันเลยดีกว่านะครับขอเวลาหน่อยขอเวลาอีก1 นาทีแล้วกันนะครับ ก็ นี่ผมก็บอกเลยนะครับว่า Ranger เจสสิก้านะครับเป็น Ranger ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอันดับต้นๆของโลกนะครับผมใช้กันนะนี่ผมเห็นไหมครับเจสสิก้าเรานะครับอันดับต้นๆของโลกนะ อันดับ1อันดับ2อันดับ3ของโลกนะครับผมจะใช้กันนะครับผมนี่เจสสิก้านะครับเขาใช้กันด้วยนะเห็นไหมครับแล้วก็อันดับ3เราก็ใช้เหมือนกันนะนี่นะครับ นี่อันดับ3ก็ยังใช้อยู่นะครับ อันดับ3ไม่ใช้นะไม่เป็นไรนะครับแต่อันดับ4ใช้แน่นอนนะครับคือพี่สุประดิษฐ์นั่นเองนะครับใช้ Ranger เจสสิก้าอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาพัฒนากันเลยนะเพราะเราไม่อยากยืดเยื้อไปมากกว่านี้แล้วนะ มากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตยัดนะครับผมในส่วนของกบนะ เหมือนเดิมเลยนะครับผมยัดสัก2ตัวแล้วกันนะครับให้อย่างน้อยแบบพอมีเลเวลขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับประมาณนี้ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพัฒนาเป็นร่าง Hyper กันดีกว่านะครับนี่นะครับ วัตถุดิบเรานะครับอันนี้เราจะหายไปเลยนะในส่วนนี้นะครับขอบอกว่าคะแนนเรียวนาจะลดลงนะครับผมส่วนอลินะครับผมคะแนนเป็นศูนย์เลยนะก็จะหายไปเลยนะครับผมโอเคผมมาครับเรายอมแล้วล่ะ นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้นะผมเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราตัดสินใจแล้วแต่ก็ลงมือแน่นอนนะครับเพราะเราตัดสินใจขนาดนี้แล้วนะ เปลี่ยนแปลงก็ไม่ทันแล้วล่ะนะครับโอเคครับผมก็สำหรับตอนนี้นะผมเราก็สามารถพัฒนา Ranger เจสสิก้านะครับผมให้เป็นร่าง Hyper ได้แล้วนะครับเย้ ดีใจมากๆเลยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับตลอดการ cast เกม LINE Rangers ในวันนี้ในคลิปนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับผมในการ cast เกม LINE Rangers รอบหน้านะครับเราจะเข้ามาทำการรีวิวในส่วนของ Ranger เจสสิก้านะครับร่าง Hyper กันเนาะในคลิปหน้านะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปา TWS นะครับผมก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อนๆ สวัสดีครับ